สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมากับการอ่านสปอยกันนะครับ สปอยวันนี้สปอยวันพีซตอนที่ 1001 นี้ก็สั้นมากเลยนะครับ ที่หลุดออกมาภาพที่หลุดออกมาเนี่ย วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์หน้านี่วันพีซงดนะครับ ภาพที่ตัดออกมาวันพีซวันนี้ตอนนี้ก็ จะมีแต่การต่อสู้เดียวเลยกันอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะเป็นแบบไหนยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับรับชมได้เลยนะครับ รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ภาพแรกที่ตัดออกมาก็ ภาพมาอยู่ที่บิ๊กมัมนะครับบิ๊กมัมได้ใช้เบติอูส โจมตี จะโจมตีนะครับ แต่เป็นภาพที่ เวอร์อลังการมากเลยนะครับ มันก็เป็นไฟลูกใหญ่มหาศาลมากเลยนะครับผม ได้โจมตีลงมานะครับ แล้วภาพต่อไปก็เป็นภาพที่ว่า เป็นภาพที่ทุกคนรอคอยกันเลยนะครับ ว่าโซโลเนี่ยได้ใช้ เพลงดาบเหมือนของซินเนมอนคือดาบเพลิงนะครับผ่าเฟอ โซโลนั้นได้ใช้วิชาดาบผ่าเพลิงของซินเนมอนผ่าเบซิอุส เป็นสองซีกเลยนะครับ แล้วมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผม โซโล ที่ใช้สามารถใช้เพลงดาบ ผ่าเพลิงผ่าเพลิงของ ชินเนมอนได้ นะครับผม สปอยวันพีซก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เรียกว่ามาสั้นมากๆเลยนะครับ เรียกว่า เอาแก่นสารอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ตอนต่อไปนี้ก็น่าจะ มันหยุดย้อยเลยนะครับ การที่โซโลใช้เพลงดาบของกินน้ำมอนเนี่ยได้น่าจะ โซโลน่าจะใช้เพลงดาบผ่าเพลิงของจินมันได้ด้วยนะครับ สปอยตอนนี้มันก็สั้นมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเอาแก่นสารอะไรไม่ได้เลย งั้นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวถ้ามีสปอยตอนใหม่ออกมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้พวกเพื่อนๆเราได้รับชมด้วยนะครับ งั้นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย